ไอ้เหี้ยภาพนี้อาจจะมีคำหยาบเยอะนิดหนึ่งนะ อี พี นี้เพราะว่ากูแม่งสุดจะทนและการที่เขาก่อผนังขึ้นไปจดกับบ้านอะผนังข้างบนเขายึดกับอะไรวะเขาแค่ก่อขึ้นไปติดไม้ ก็คือ เบี้ยวหมดอันนี้แค่งานฉาบปูนถ้าไม่มีช่างเข้ามางานไม่เปลี่ยนแปลงไม่มีงานอะไรที่มันดีขึ้นกว่านี้พอยกเลิกสัญญาเอาตังค์มาคืนกูเดี๋ยวกูหาคนอื่นมาทำในสัญญานะผนังบ้านเนี่ยเป็นอิฐมวลเบาด้วยซ้ำแต่ถามพี่แบงค์พี่แบงค์ก็บอกว่าเขาใส่ไปให้ผิดในสัญญา
แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม
อี พี หน้าไม่มีแล้วคลิปบ้านเพราะว่าบ้านพัง
โย่งวันนี้เรามาทำอะไรอีกอะ ทำไมนะตาเซ็งอย่างนั้นนะ
ดูบ้านดีอันนี้ อี พี ไหนแล้วนะ อี พี สาม ก็คือเป็นเทปที่สี่ใช่ปะแล้วดูสภาพบ้านดิเบี้ยวแบบพี่เฮี้ยเลยอะช่างอะไม่ได้เข้ามามีแน่ๆสองอาทิตย์สองอาทิตย์ อี พี สองอะโอนเงินจ่ายค่าบ้านไปอีกแสนสี่นะ
รวมทั้งหมดพี่โอ่งจ่ายไปเท่าไหร่แล้ว
เกือบหกแสนแล้วคือหลอกกูเป็นเด็กเลยอะแบบเฮี้ยหลอกว่าช่างจะเข้าแต่วันจันทร์ผ่านไปสองจันทร์ช่างยังไม่มาทุกวันนี้ช่างยังไม่มีที่เรามารอบที่แล้วบอกว่าเข้ามาเจอช่างแล้วดีใจเห็นว่างานเดินอะไรเงี้ยแต่พอฉาบปูนไปแล้วอะเบี้ยวไม่ต้องตรงไหนไกลเลยมึงมองไปมุมบ้าน
เป็น curve เลย
อ่ะนี่เดี๋ยวมึงอยู่ตรงนี้แหละเอาแค่ตรงตรงนี้มันเป็นมุมอ่ะมันต้องตรงปะแล้วเอาแค่ตรงนี้อ่ะมองแค่เสาเนี่ย
เสาเบี้ยว
เนี่ยเบี้ยวไหมแล้วตรงเนี้ยตอนแรกอ่ะไม่ตรงแบบบ้านพี่โอ่งก็ให้ทุบ
อ่า อ่าฮะ
แล้วจุดหนึ่งที่แบบเบี้ยวเห็นเห็นเลยออกมาดิดูอยู่ตรงนี้อันนี้เบี้ยวสุดเดี๋ยวกูขยับได้ให้ดูอ่ะเนี่ยมึงลองยืนไม่ต้องยืนจุดไหนก็เห็นว่าเบี้ยวเนี่ย
เบี้ยวเบี้ยว
ไอ้บูมส่งรูปไปให้กูดูกูบอกเลยว่าบูมบูมเห็นไหมว่ามันเบี้ยวกูก็ถามว่ากูแบบ ไอ้เหี้ยภาพนี้อาจจะมีคำหยาบเยอะนิดหนึ่งนะ อี พี นี้เพราะว่ากูแม่งสุดจะทนแล้วกูเหนื่อยชิบหายแล้วเนี่ยกลับมารอบเนี้ยออกมาจากบ้านตีสองแล้วก็เนี่ยไม่เจอใครเลยไอ้บูมบอกว่าบอกช่างแล้วแต่ว่าช่างก็ไม่ฟังไม่เชื่อกูก็เลยถามว่าบูมตอนเขาฉาบอะเขาได้ปล่อยลูกดิ่งไหมเพื่อแบบจะดูแนวขนานอะบูมบอกไม่ได้ปล่อยกูก็ไม่เข้าใจว่าทำไมบูมไม่บอกหรือว่าไม่อะไรกูไม่ใช่ช่างอะกูยังรู้เลยว่าแบบเวลาจะฉาบต้องดิ่งเนี่ย บ้านร้าวแล้ว
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ยังไม่ได้ทำเลย
แค่เนี้ยมึงแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่กูถามพี่ก๊อฟไปเลยว่าอันนี้หลังคาเสร็จยังเขาบอกเสร็จแล้วกูบอกอันนี้คือหลังคาที่เสร็จเหรอ กูบอกว่าหลังคามันต้องขึ้นเปลี่ยนโครงใหม่เป็นโครงเหล็กไม่ใช่เหรอก็ถามพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟบอกว่าถามแม่แล้วแม่บอกว่าแม่ไม่เอาเหล็กกูก็เลยบอกว่าไม่ต้องไปฟังหรือฟังอะไรกูบอกแล้วว่าบ้านหลังนี้เวลาทำอ่ะถามกูถามกูคนเดียว
แล้วแม่พี่ผมบอกว่าอะไรสรุปเมื่อกี้
แม่บอกแม่ยังไม่เคยพูดว่าไม่เอาเหล็กมันนี่ถ่ายมุมนี้ก็ได้กูให้มึงดูทุกมุมเลยกูไม่รู้ว่าการก่อผนังของเขาอ่ะการที่เขาก่อผนังขึ้นไปจดกับบ้านอ่ะผนังข้างบนเขายึดกับอะไรวะเขาแค่ก่อขึ้นไปติดไม้ ก็คือ กูไม่แน่ใจว่าการก่อผนังอ่ะมันต้องมีเขาต้องใส่ขดลวดหรืออะไรหรือเปล่าเพื่อที่ต่อกับไม้ออกมาเพื่อให้
เหมือนเป็นแท่งเหล็กปะ
เออเหมือนที่มันต้องยึดติดผนังอันนี้เหมือนเก่าไปแปะแล้วก็ดูดิสมมติว่าข้างล่างไม่มีฝ้าแล้วปูนขอบปูนเป็นอย่างนั้นคือเขาจะเก็บงานยังไงวะแล้วก็อันเนี้ยกูก็งงว่าข้างหน้าฉาบแล้วข้างในคือต้องทำยังไงปล่อยไว้อย่างนี้เหรอ แล้วเนี่ยอ่ะมึงมองไปแค่หน้าต่างเนี่ยนี่นะตรงไหนคือสมมาตรตรงไหนคือเหลี่ยม เบี้ยวหมดอันนี้แค่งานฉาบปูน
เรามาตั้งไกลวันเนี้ยเราจะอัปเดตอะไรได้
ไม่มีอะไรให้อัปเดตแล้ว อี พี นี้อาจจะเป็น อี พี สุดท้ายด้วยถ้าช่างทำบ้านกูอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่กูมีความอดทนกับผู้รับเหมาเจ้านี้ผมบอกไปแล้วว่าถ้าไม่มีช่างเข้ามางานไม่เปลี่ยนแปลงไม่มีงานอะไรที่มันดีขึ้นกว่านี้พอยกเลิกสัญญาเอาตังค์มาคืนกูเดี๋ยวกูหาคนอื่นมาทำ
ถ้าเขาไม่มีตังค์คืนพี่โอ่งพี่โอ่งจะทำยังไง
ก็เท่ากับโกงไม่มีตรงไหนที่เรียบเลยเว้ยงานฉาบไม่มีเลยตอนแรกห้าแสนทำห้องน้ำเดินทำระบบไฟเปลี่ยนหลังคาหกแสนกูคิดว่ามันแพงถ้าจะทำทั้งทีทำราคานั้นกูกูยอมแบบเสียเพิ่มไปเจ็ดแสนเพื่อแบบเปลี่ยนให้บ้านแบบเป็นแบบใหม่แค่เฉพาะหลังคาเป็นสองแสนในสัญญาราคาแค่ทำหลังคามันเกือบสองแสนเป็นสองแสนมันจำไม่ได้แต่ดูดิหลังคาให้กูไม้เก่าอย่างนี้เหรอเอาไม้เข้าไปทัดอย่างนี้เหรอถึงถามพี่ก๊อฟว่าอันนี้คือเสร็จแล้วเหรอแล้วทีนี้บอกว่าหลังคามันมันต้องเป็นเหล็กไหมพี่ก็บอกจริงๆมันต้องเป็นเหล็กแต่ทีนี้พอบอกว่างั้นก็พี่ก็เปลี่ยนเป็นเหล็กเลยพอเปลี่ยนเป็นเหล็กเขาบอกว่ากลัวหลังคาช้ำเพราะมันหลังคามันมันยิงไปแล้วซึ่งมันแบบมันหลายหมื่นอะไรเงี้ยบอกพี่หลังคาพี่พี่คิดผมเป็นแสนเลยนะ แล้วคือยังไงอะไม้เดิมแล้วก็แบบค่าแรงช่างก็แพงแต่ว่าพี่เอาใครมาทำให้ผมแล้วมันเป็นความผิดเขาด้วยกูว่าเขาไปแล้วเป็นความผิดเขาด้วยเพราะว่าเขาไม่เคยมาตรวจงานแค่มาเจอผมแค่ตอนที่ผมมาอยู่ที่บ้านแล้วก็วันที่ผมไม่มาก็ไม่มา
ไม่เคยมาเนาะ
ไม่มา แล้วทำบ้านอ่ะเขาเปลี่ยนหลังคาคือเราจะใช้โครงไม้เดิมทำไมเหมือนคุยกับช่างไปเหมือนมีใครมาคุยช่างบอกว่าเดี๋ยวมันก็ปิดฝ้าทับอยู่ดีเอ้า แล้วเนี่ยแล้ว
ไม่ได้มาตรฐาน
ตอนนี้หน้าฝนฝนก็ตกทุกวัน
แล้วเดี๋ยวมาก็จะชื้น
แล้วเนี่ยน้ำก็ขังใต้บงใต้บ้านนี่กูยืนอยู่มุมไหนกูก็เห็นว่ามันไม่ตรงอ่ะขอบหน้าต่างมันไม่ตรง และ เก็บขอบอย่างนี้เหรอวะ กรอบผนังคือคือยังไงวะมึงมองไปเสาตรงที่เขาไอ้นี่ดิฉาบปูนอะเรียบปะล่ะ และอันเนี้ยไอ้นี่ที่ทุบออกแล้วมันเป็นคานที่เขาไอ้นี่ทำใหม่อ่ะเขาเอาอะไรยึดไปกับเสากับผนังนี่วะไอ้คานปูนนั้นมันจะแข็งแรงปะหรือว่าสุดท้ายเอาวงกบมารับน้ำหนักหรือไง
แล้วตรงห้องน้ำมีอะไรไหมพี่หนุ่ม
อืม ไม่มีห้องน้ำยังไม่ได้ขุดท่อเทอระบบยังไม่มีได้ทำอะไรเลยก้อนที่สองแสนห้าเพราะว่าไปสั่งอลูมิเนียมขอบกระจกไว้เนี่ยสามเดือนแล้วคุณไม่เห็นขอบกระจกอลูมิเนียมเลยบ้านไม่คืบด้วยเนี่ย ฝนก็ตกทุกวันหลังคาอันนี้ก็ไม่มี ทำไม่เสร็จสักทีแล้วถ้าน้ำมันไหลเข้าไปในท่อเธอเป็นสนงสนิมทำไงวะ อ่ะอันนี้ห้องน้ำเนี่ยห้องน้ำก็ไม่เสร็จไม่มีอะไรเลย
พี่หนุ่มดูตรงดูห้องน้ำดิ
มึงมองทุกมุมอะมองมุมนี้ยังไงมุมนั้นก็ฉาบไม่ตรง กูไม่ต้องเป็นช่างกูก็มองออกว่าไม่ตรงเนี่ยมึงมองมึงมองขึ้นไปไหนอ่ะสมมติว่ามึงมึงจ่ายเงินแบบทำบ้านเปลี่ยนบ้านทำบ้านใหม่ในราคาล้านสามแล้วมึงได้โครงหลังคาเดิมอย่างเงี้ยแค่เอาแบบแล้วก็เอาแบบเบเทอร์ชีขึ้นไปแล้วก็บุแบบฟอยล์กันร้อนแบบบางๆไอ้ฟอยล์กันร้อนแบบบางๆโอเคมันกันความร้อนได้แต่มันมีฝ้าแต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้ซับเสียงฝนอะไรเยอะแยะมากมายแต่ทีเนี้ยโครงหลังคาเนี้ยเปลี่ยนให้กูใหม่ไม่ได้หรอวะ
บ้านเราไม่คืบเลย
ไม่เคยส่งงานอะไรกูเลยแต่ขอเบิกกูให้ตลอดอันนี้คือกูแบบ
ใช่
รอบที่แล้วก็พาไปเลือกกระเบื้องแต่เนี่ยกระเบื้องก็ไม่ได้ปูยังไม่ใกล้เคียงคำว่าจะปูกระเบื้องด้วยซ้ำแล้วพอว่าก็คนนึงโยนไปคนนึงคนนึงก็โยนไปอีกคนนึงสรุปใครซวยกูซวย ผมพูดแรงถึงขนาดว่าถ้าทำไม่ได้รับงานผมทำไมวะเสียเวลาผมเสียแบบสุขภาพจิตชิบหายกูพูดดีนะเสียสุขภาพจิตชิบหายผมก็บอกว่าผมโมโหพี่ผมพูดแรงนะผมบอกว่าพวกพี่มีแต่คำพูดเข้าใจแหละว่าแบบอาจจะเอาเงินไปหมุนทำนู่นทำนี่แต่ว่าเฮ้ยงานกูอะในสัญญาหนึ่งร้อยห้าสิบวันนะเว้ยทำบ้านแต่ที่ผ่านมาจะเก้าสิบวันแล้วอะจะเก้าสิบแล้วนะจะเก้าสิบวันแล้วนะเหมือนได้แค่งานรื้อถอนนะ
แล้วในไลน์กลุ่มเขาอัปเดตอะไรให้พี่โอ่งไหม
ไม่มี
ในไลน์กลุ่มมีใครบ้าง
มีพี่แบงค์พี่ก๊อฟบูมถ้าบูมมีช่างมาทำบูมก็จะรายงานรายงานตัวเนี้ย
คือพี่โอ่งคุยแต่กับพี่บูม
อืมพี่ก๊อฟกับพี่แบงค์ก็ไม่ค่อยตอบล่าสุดที่พี่แบงค์ตอบมาแค่ถามว่าเนี่ยฝนมันตกหนักแล้วมันเข้ามาท่วมมันท่วมในบ้านทุกคืนแล้วมันก็ซึมลงดินมันจะมีผลต่อโครงสร้างบ้านไหมเขาก็บอกว่าไม่มีถามว่ากูเชื่อไหมกูสบายใจไหมอ่ะก็ก็เชื่อแต่ว่าแต่ถ้าดูรวมๆแล้วกูก็ชักจะไม่แน่ใจ
แต่พี่โอ่งยื่นคำขาดไปแล้วว่าถ้างานไม่เดินงานไม่เปลี่ยนทุกอย่างไม่ได้รับการแก้ไขให้เอาเงินมาคืนแล้วก็จะหาช่างใหม่เข้ามาทำให้งานบ้านไม่เสร็จเขาก็รับปาก
อ่ะแล้วอย่าง อี พี นี้เราจะอัปเดตอะไร
อืม ไม่มี เนี่ย อี พี เนี้ยแค่นี้แหละมีให้ดูแค่นี้เลยเหมือนเดิมแล้วก็ อี พี หน้าไม่มีแล้วคลิปบ้านเพราะว่าบ้านพัง มึงดูมุมนี้นะฉาบปูนอะข้างล่างเหลืออ่ะกูมองจากตานี่นะเก้าเซนอ่ะตรงนี้สิบสอง ข้างบนอ่ะสิบสี่อ่ะเสาต้นเดียวอ่ะอ่ะแล้วถ้าได้เห็นมุมไอ้เฟรมไม่ต้องขึ้นไปชั้นสองก็ได้นี่อ่ะโครงหลังคาแล้วก็ไม้ดูดิเข้าไม้แค่ไม้ไปสอดเสริมในส่วนที่มันไม่แข็งแรงอ่ะเหมือนกูซ่อมเถียงนาในสัญญานะผนังบ้านเนี่ยเป็นอิฐมวลเบาด้วยซ้ำแต่ถามพี่แบงค์พี่แบงค์ก็บอกเขาว่าเขาใส่ไปให้ผิดในสัญญา
แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม
อิฐบล็อกก็ไม่เป็นไรมันอิฐบล็อกมันก็สามารถทำให้บ้านแข็งแรงได้ก่อขึ้นไปมันต้องมีแบบชั้นที่มันเป็นทับคานอะไรสักอย่างที่เป็นคานปูนเพื่อให้มันแข็งแรงอันนี้ก่อชนแล้วก็เนี่ยดูดิแล้วก็ก่อไปเสียบไว้กับไม้ไอ้ชั้นที่มันจะไปชนกับผนังบ้านชั้นสองอ่ะแค่ก่อไปชนแล้วก็ฉาบปูนเฉยๆเหรอหรือไงกำแพงนี้กูว่ายังไงก็ต้องทุบ
อืม
แล้วก็พื้นไม้เนี่ยรื้อพี่ผมแค่มองว่าไอ้แค่งานแค่เนี้ยมันเป็นงานฝีมือแล้วอะครั้งต่อไปถ้าบ้านมันจะออกมาตามแบบอะถ้าเขาไม่หาช่างที่มีฝีมือหรือว่าเขาไม่เข้ามาดูงานอะบ้านอะ พังอืมแล้วก็นี่ก็แบบยื่นคำขาดยื่นทุกอย่างไปเหมือนเดิมแล้วว่าถ้าอีกต่อไปถ้าไม่ส่งงานอย่างนี้อย่างนี้เท่านี้เท่านี้ถึงขั้นตอนเนี้ยก้อนต่อไปจะไม่ให้เบิกหลายคนเห็นงานหลายคนก็เตือนแล้วว่าแบบมันแปลกๆนะบ้านมันแบบนู่นมันนี่อะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็อย่างที่บอกว่าที่เรายังไว้ใจอยู่แต่พอมารอบเนี้ยแม่งกูหมดความอดทนหมดหมดแล้วเชื่อมันเหนื่อยเหนื่อยแล้วเว้ยแบบเขาแค่เข้ามาทำบ้านเข้ามาดูบ้านทำให้มันเรียบร้อยเฮียแล้วกูเป็นคนหาเงินมันเหนื่อยมากเหนื่อยนะเว้ยมัน
ซึ่งเราพี่โอ่งต้องพูดก่อนว่าตอนแรกที่เราเคยบอกไปตามสัญญาแรกเขาจะเอาเงินแค่
อืม หกแสนเขาจะออกให้ก่อนแล้วเราค่อยผ่อนให้เขาทีหลังแล้วพี่โอ่งก็บอกว่าตั้งแต่เข้ามาเห็นรอบแรกว่าบ้านไม่เคยบอกว่าพี่ทำบ้านไปเลยเดี๋ยวกูหาเงินมาจ่ายเดี๋ยวผมหาเงินมาจ่ายไม่ต้องออกให้ผมแต่ว่าทำบ้านให้มันเรียบร้อยไม่ต้องไม่ต้องแล้วเดี๋ยวหาเงินมาจัดการเองอ่าให้มองด้วยตาแล้วก็แล้วค่าช่างอ่ะค่าช่างแพงด้วยนะเว้ยที่แบบอยู่ในสัญญาแต่แบบได้งานแบบ
ไม่ต้องออกให้
จนมันทำให้เรากลับมาคิดวกไปถึงแบบช่างชุดแรกๆที่เขาเหมือนแบบจะทำงานดีทำอะไรแต่ว่าก็ไม่มีของให้เขาทำแล้วช่าง สามสี่ ชุดก่อนอ่ะพูดเป็นเสียงชุดเดียวกันเลยว่าเข้ามาแล้วไม่มีงานทำผู้รับเหมาไม่สั่งของเข้ามาให้ทำเดี๋ยวกูเริ่มกลับมาเชื่อช่างแล้วนะว่าแบบเออ
แม่บอกว่าช่างที่ดีเขาบอกว่าค่าแรงมันแพงแต่พอเราได้ช่างค่าแรงถูกมาก็เลยทำงานไม่ดี
ช่างที่ดีค่าแรงมันแพงแล้วยังไงก็ เอา รับทำไมวะ รับงานนี้ทำไมวะนั่นแหละอยากจะบอกว่าถ้ามันไม่ work จริงแต่ถ้าเป็นแบบ worst case จริงอะใครที่เป็นช่างหรือเป็นบริษัทผู้รับเหมาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมมีแบบบ้านแหละแบบก็แบบแบบเดิมแหละที่จ้างเขาออกแบบอะไรเงี้ยถ้าแบบเขาไม่ไหวแล้วจริงๆคือถ้าเขาทำไม่ไหวแต่ตอนนี้ผมไม่ไหวแล้วกูทำบ้านกูจ่ายเงินไปแต่แบบเหมือนบ้านมันพังมากกว่าถ้าทุกคนดูตั้งแต่ EP แรก EP ศูนย์ EP หนึ่ง EP สอง แล้วจน EP เนี้ยทุกคนลองดูว่าบ้านไม่ได้ดีขึ้นเลยมีแต่เละเละไปแล้วก็ทุกคนแม่งก็เครียดแล้วคนที่เครียดที่สุดก็คือผมเพราะว่าเหนื่อยด้วยทำงานหาเงินหาเงินแล้วไม่ได้จ่ายค่าบ้านเดียวนะผมต้องทำคงทำคลิปแล้วก็ทุกอย่างแบบเหมือนเรามาลงคลิปเพิ่มเป็นเดือนละสี่คลิปอะไรเงี้ยทุกอย่างมันประเดประดังเข้ามามันเหนื่อยนะเว้ยกรุงเทพสารคามเนี่ยไม่ได้ขับรถแค่สยามนะเว้ยเหนื่อยแต่ว่าก็ยอมกลับมาเพราะว่าอยากให้บ้านเสร็จอยากให้แบบบ้านหลังที่เรามาอยู่อ่ะมันกลับมาใช้งานได้เหนื่อยเสียเงินเท่าไหร่ไม่ว่าเลยตามที่ตกลงกันไว้เงินก็จ่ายไม่ส่งงานด้วยซ้ำก็จ่ายเงินแต่ดูในสิ่งที่ได้แบบคืนมามันหมดความไว้ใจมันหมดทุกอย่างแล้วนอกจากว่าเขาจะกลับมาแล้วทำให้มันดีจริงๆโอเคอันนั้นยอมรับเลยแล้วก็จะทำกันต่อซึ่งไม่รู้เราจะได้แบบนั้นไหมซึ่งตอนนี้ไม่ได้ก็ดูทุกอย่างยังเละพื้นไม้ชั้นสองเลือกมาแล้วก็ไม่มีทางทำได้ช่างชุดที่ผ่านมาเป็นช่างแล้วฉาบปูนไม่ได้องศาไม่ได้ฉากก็คือจบแล้วแล้วฉาบเนี่ยร้าวนี่ก็แตกนู่นก็แตกไม่มีอะไรเลยไปแล้วเนี่ยครับ
เดือนละแปดคลิป หรือ อืม
อีพีบ้าน
ขอ
อีพีสุดท้ายซึ่งตอนนี้ก็คือที่มองมองอยู่เนี่ยอยากทุบออกแล้วทำใหม่หมดเลยนั่นแหละครับทุกคนถ้าคนที่ดูอยู่ถ้าเป็นช่างทำบ้านแถบอีสานแถบมหาสารคามเนี่ยอ่ะถ้าแบบงบบ้านหลังนี้มันล้านสามจริงอ่ะถ้ามันทำต่อได้อีกสักเจ็ดแปดแสนแล้วกูทำให้เสร็จอ่ะติดต่อมาเลย
ขอกำลังใจ อืม
สปอนเซอร์ก็ไม่มีใครเข้าบ้านหรอกไอ้เหี้ยไม่มีกูดูและฝากด้วยนะครับช่วยกันดูบ้านหลังนี้เลย
ลุ้นว่าจะมี อี พี หน้าไหม
กูไม่อยากลุ้นแล้วกูอยากจบแค่ อี พี นี้เลยไม่ถ่ายแล้วอายเอาจริงเจอกันเมื่อเมื่อมีคนมาทำบ้านคลิปจะลงอาทิตย์ละสองคลิปฝากด้วยนะครับไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะเผื่อคลิปมาจะได้รู้เออนั่นแหละทุกคนเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย